สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องของเรานะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจมากนะคะ ในเรื่องการสอนออนไลน์แบบ face to face นั่นเองค่ะ การสอนออนไลน์แบบ face to face นะคะ ในปัจจุบันในช่วงสถานการณ์นี้ มันเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะ face to face นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณครูกับนักเรียนนะคะ จะต้องพบหน้ากัน สอนแบบสบตากันนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ เทคโนโลยีทำให้เราใกล้กันมากขึ้นค่ะ เรามีโปรแกรมนะคะ ที่จะมาแนะนำง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Google Meet ค่ะ Google Meet นั่นคืออะไรนะคะ เราจะได้รู้กันใน อี พี ที่หนึ่งค่ะ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะ part แรกนะคะ เราจะมารู้จัก Google Meet กันนะคะ แล้วก็มาสร้างห้องนะคะ เขาเรียกว่าเป็นห้องเรียนแบบออนไลน์แล้วกันค่ะ ที่สามารถเจอกันแบบ face to face ได้นะคะ Google Meet นะคะ ก็เป็นหนึ่งในชุดโปรแกรมของ Gsuite นะคะ ที่สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้เรานะคะ สามารถพูดคุยนะคะ พบปะสังสรรค์ หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าวิดีโอคอลก็ได้ค่ะ แต่เป็นการวิดีโอคอลแบบ conference ค่ะ คนจำนวนมากๆนะคะ วิธีการสร้างห้องก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรามี Account ของ Google นะคะ ที่เป็น Gsuite Education ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Account ทั่วๆไปก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราสามารถเข้าใช้ได้ยังไงบ้างนะคะ สำหรับการเข้าใช้งานนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่เก้าจุดมหัศจรรย์นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนลงมาค่ะ หาตัวนี้เลย Meet นะคะ จะเป็นรูปวิดีโอสีเขียวๆแบบนี้นะคะ คลิกที่ Meet หนึ่งครั้ง หรือนะคะ วิธีการก็คือพิมพ์ meet dot google dot com ได้เลยค่ะ อ่ะ เมื่อเราเข้ามาที่ Meet นะคะ เราจะพบหน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งกราฟิกพื้นหลังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีชื่อของภาพนี้แล้วก็ผู้พัฒนาด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ หน้าตาภาพรวมของ Google Meet นะคะ จะบอกอะไรบ้างนะคะ บอกสัญลักษณ์ บอกเวลา ณ ขณะนี้ปัจจุบันบอกวันที่นะคะ และเมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ยังสามารถแจ้งปัญหานะคะ ที่เราพบในการใช้ Google Meet ให้กับทาง Google ได้ทราบได้ด้วยนะคะ หรือตัวนี้นะคะจะเป็นการตั้งค่าค่ะ เราสามารถตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนนะคะ หรือกล้องที่เราใช้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องประชุมหรือห้องเรียนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไมโครโฟนนะคะ หรืออ่าเสียงต่างๆลำโพงนะคะ ถ้าเกิดว่าไมค์อะค่ะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าไมค์เนี่ยใช้ได้ เวลาพูดแล้วมีคลื่นเสียง แสดงว่ามีสัญญาณเข้าไปนะคะ ส่วนลำโพงนะคะ เราสามารถคลิกเพื่อทดสอบว่าเราได้ยินเสียงออกจากหูฟังหรือเปล่าได้ด้วยนะคะ หรือนะคะถ้าเรามาที่วิดีโอนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกกล้องเว็บแคมที่เรามีอยู่ในเครื่องได้ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บแคม เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วก็คลิกเสร็จสิ้นค่ะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าเบื้องต้นนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้าร่วมชั้นเรียนหรือเข้าร่วมการประชุมไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการตั้งค่าไม่เป็นไรค่ะ เมื่อเข้าไปข้างในเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นการส่งความคิดเห็นนะคะ กรณีที่เรามีมีความคิดเห็นเพิ่มเติมที่เราอยากจะแชร์ให้กับทางศูนย์ข้อมูล เราก็สามารถคลิกได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น Account ที่เราใช้เราสามารถเปลี่ยนบัญชีได้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ ในการที่เราจะสร้างนะคะห้องเรียนแบบ face to face หรือว่าสร้างห้องประชุมเนี่ยแหละค่ะถ้าเราอยู่ในองค์กรเดียวกัน หมายความว่าถ้าเกิด Account ของเรานะคะ เป็น Account ภายใต้ Gsuite ที่เป็น Education ที่เป็นองค์กรตัวอย่างเช่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนนอกองค์กรนะคะ จอยเข้ามาที่ห้องประชุมของเราเนี่ย สามารถเข้าได้ไหม สามารถเข้าได้ค่ะ จะมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราจะทำให้ดูตัวอย่างนะคะ วิธีการสร้างเลยนะคะ ก็จะกดที่เครื่องหมายบวก เข้าร่วมหรือเริ่มการประชุมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการนัดหมายในปฏิทินนะคะ จะขึ้นตรงนี้ค่ะ ถ้ามีนัดหมายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูใน อี พี หน้าว่าถ้ามีนัดหมายจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราคลิกบวกก่อนค่ะ เมื่อเราคลิกบวกมาแล้วนะคะ ก็จะมีสองอย่างให้เราป้อนค่ะ หนึ่งก็คือถ้าเราเป็นคนสร้างห้องประชุมเอง เราก็จะคิดชื่อห้องประชุมหรือชื่อการประชุมก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้นนะคะ ภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้นกรอกเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าในในองค์กรเดียวกันนะคะ สมมุติว่าในชั้นเรียนเราเนี่ยมีแต่นักเรียนของเราอย่างเดียว เราสามารถเอาชื่อห้องเนี่ยค่ะให้กับผู้เรียนกรอกแล้วเข้าร่วมห้องเรียนเดียวกับเราได้เลยนะคะ ชื่อเฉยๆนะคะ สมมติว่าเราตั้งชื่อว่า meeting แบบนี้คุณครูสร้างเรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์สร้างเรียบร้อยแล้วก็เอาชื่อนี้ค่ะ ให้เด็กนักเรียนเข้ามาจอยคลาสได้เลย แต่ต้องอยู่ภายใต้ Account ในองค์กรเดียวกันเท่านั้นนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้เข้าร่วมการประชุมใคร แต่ว่าเราสร้างใหม่นะคะ เราก็คิดชื่อใหม่ขึ้นมาเองเลยค่ะ อ่า กดถัดไปนะคะ แต่ถ้าชื่อนี้มีคนใช้แล้ว แล้วมีคนอยู่ในห้อง นะคะ เราก็จะต้อง เปลี่ยนชื่อนะคะ อย่างเห็นตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ พอพิมพ์คำว่า meeting เห็นไหมคะ มีชื่อคนอยู่ในสายนี้ ทั้งๆที่เมื่อกี้นี้เราเราสร้างใหม่ อันนี้ค่ะ ถ้าอยู่ภายใต้องค์กรเดียวกัน ก็มีโอกาสที่ชื่อจะซ้ำกันได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องลองเช็คดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะกลับไปที่ Meet ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างห้องใหม่ เพราะห้องเมื่อกี้มีคนอยู่แล้วนะคะ เราจะกดสร้างใหม่ อ่ะ เปลี่ยนชื่อค่ะ เป็นชื่อเราเอง รับรองไม่มีใครซ้ำแน่นอนนะคะ พุทธิดา อ่ะ คลิกถัดไปค่ะ อ่า เชื่อมต่อนะคะ ไม่มีใครอยู่ที่นี่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเปล่า ห้องว่างที่เราสามารถเข้าร่วมได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ก่อนเข้าร่วมค่ะ จะปิดไมค์ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเพื่อให้อ่าเผื่อห้องประชุมอะค่ะ มีคนกำลังที่กำลังพูดหรือนำเสนออยู่ นะคะ เราก็สามารถปิดไมค์เพื่อให้เกียรติกับคนข้างในก็ได้นะคะ หรือนะคะเราจะปิดกล้องก่อนที่จะเข้าไปก็ได้เช่นกัน นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ ก่อนเข้าห้องก็ตั้งค่าได้ค่ะ เช่น ซี ซี นี่คือเปิดคำบรรยาย บางทีถ้ามีชาวต่างชาตินะคะที่กำลังบรรยายอยู่ เราอาจจะอยากเปิดคำแปล นะคะ หรือคำอ่านภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ การตั้งค่านะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมในเรื่องของกล้องนะคะ ก็จะมีการตั้งค่ากล้องความละเอียดของกล้องได้ นะคะ ให้ตั้งความละเอียดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปเลยค่ะ เป็นความละเอียดสูงสุด นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการเข้าไปแล้วนำเสนอเลยให้เรากดที่นำเสนอนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเข้าร่วมธรรมดาทั่วไปค่ะ เข้าไปจอยห้องก่อนนะคะ ก็กดที่เข้าร่วมค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะคลิกที่เข้าร่วมนะคะ พอเราคลิกที่เข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีใครมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ ก็จะมีเรื่องของอันนี้คือชื่อห้องประชุม ซึ่งเราสามารถเอาชื่อนี้ให้กับคนในองค์กรได้ ใช้ได้เฉพาะใน เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เท่านั้น อันนี้คือใช้ได้เฉพาะองค์กรเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์ใช้องค์กรอื่นก็จะขึ้นเป็นแบบอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อเล่นนี้ใช้ต่างองค์กรไม่ได้ ห้องนี้ใช้ได้เฉพาะในองค์กร แต่ถ้าต่างองค์กรคุณครูจะต้องก๊อปตัวนี้ค่ะ ก๊อปลิงก์ให้เขา ก๊อปลิงก์ตัวนี้ให้เขา เพื่อให้เขาเข้ามาจอยห้องของเรา นะคะ อ่า หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเรามีอีเมลอะค่ะ เราก็สามารถจะเชิญใครก็ได้เข้ามาในห้องนี้ นะคะ ส่งอีเมลไปเชิญเขาเข้ามา อ่า เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ ก็คือจะคัดลอกตัวนี้นะคะ ให้คนเข้ามาจอย คัดลอกข้อมูลการเข้าร่วมก็ได้ นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะ ก่อนที่จะมีคนเข้ามาจอยกับเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ ว่า จะมีเมนูอะไรบ้างนะคะ ให้เราใช้งาน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาที่อ่าด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกที่อยู่ในห้องนี้นะคะ มีใครบ้างตอนนี้มีแค่เราคนเดียวนะคะอ่าหรือมีเด็กนักเรียนนะคะ อีกคนนึงเข้ามาเข้าร่วมแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นชื่อนะคะ หรือเราเพิ่มบุคคลเข้ามาอีกก็ได้ค่ะ ที่ตรงเมนูนี้นะคะอ่านี่ค่ะ แบบนี้ละค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีคนต้องการเข้าร่วมการประชุมนี้ และอยู่นอก เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นหมายความว่าเขาใช้อีเมล account อื่น ที่ไม่ได้ออกโดยมหาวิทยาลัยให้มา แล้วต้องการเข้าร่วม อันนี้เป็น security ระดับชั้นแรกนะคะ ที่จะป้องกันถ้าเกิดว่าคนนี้เราไม่ได้รู้จักเราไม่ได้เชิญเขาเข้ามา เราก็สามารถปฏิเสธได้ หรือถ้าใช่เราก็กดยอมรับเพื่อให้เขาเข้ามาได้แบบนี้นะคะอ่าตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ในเมนูของแชทค่ะ ก็เป็นการส่งข้อความถึงทุกๆคนในห้องทั้งหมดเลย ถ้ามีการบันทึกการประชุม ตอนนี้ก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือบันทึกข้อความแชทด้วยนะคะ เราอาจจะทักทายผู้เรียนค่ะ สวัสดีค่ะอ่าเข้ามาแล้ว รบกวน รายงานตัวด้วยค่ะ สมมติแบบนี้นะคะ นักเรียนของเรานะคะ ก็อาจจะพิมพ์ชื่อนามสกุลมา มาแล้วค่ะ มาแล้วครับนะคะ ซึ่งสามารถบันทึกนะคะ ในเรื่องของเวลาที่เขากดข้อความเข้ามาได้ เป็นการเช็คชื่อไปในตัวอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเรากดบันทึกการประชุมครั้งนี้ไว้นะคะ ก็จะบันทึกข้อความที่เราคุยกันด้วยนะคะ พร้อมกับเวลานะคะอ่ะสวัสดีครับ สรยุทธ์มาแล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเมนูนะคะ ด้านอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเวลาณขณะนี้ แล้วก็อันนี้คือถ้าคลิกไปเราก็จะเห็นตัวเองนะคะ อย่างตรงนี้นะคะที่มีสัญลักษณ์หมุดนะคะ ก็คือเราปักหมุดตัวเองไว้ หรือถ้าเราอยากจะเห็นจอของใคร ถ้ามีการนำเสนอ เราอยากเห็นจอของคนเด็กนักเรียนคนนี้ เราก็กดตรึงไว้ที่หน้าจอคือปักหมุดอะค่ะ ปักหมุดไว้เพื่อให้เห็นหน้าจอเขาอย่างเดียวก็ได้นะคะอ่าอันนี้ก็คือเมนูทั่วๆไปนะคะ อันนี้เป็นชื่อการประชุมรายละเอียดการประชุม มีไฟล์แนบไหม ถ้าเรานัดหมายผ่านปฏิทิน เราสามารถแนบไฟล์อื่นๆให้กับผู้เรียนได้ เช่นเราอาจจะอยากให้มีเอกสารมาด้วยนะ ให้ดาวน์โหลดเอกสารผ่านไฟล์แนบนี้นะ เข้ามาประชุมแล้วมีไฟล์มาด้วยแบบนี้นะคะอ่าด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นปุ่มปิดไมโครโฟน อ่ะถ้าอยากจะพูดก็กดเปิดได้นะคะ ปุ่มออกจากห้องหรือวางสายนะคะ แล้วก็เปิดปิดกล้องนั่นเองนะคะ ส่วนนี้ค่ะเป็นปุ่มในการนำเสนอ เดี๋ยวจะมีใน อี พี ถัดๆไปนะคะ ว่าในการนำเสนอเนี่ยมีการนำเสนอรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็จุดสามจุดมหัศจรรย์ค่ะ เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมของ อ่า Google Meet นั่นเองนะคะอ่ามีบันทึกการประชุม เปลี่ยน Layout เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนะคะ แสดงผลแบบเต็มหน้าจอก็คือจะไม่เห็นแถบ ยู อาร์ แอล ข้างบนเลยแบบนี้ อันนี้คือเต็มหน้าจอนะคะ แล้วก็มีเปิดคำบรรยาย เปิดคำบรรยายก็หมายถึงว่าเวลาที่เราพูดนะคะ ตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นทางฝั่งโน้นพูดนะคะ ก็จะขึ้นข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขึ้นมาให้เรา ถ้าเราพูดภาษาไทยจะเป็นซับภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองออกจากเต็มหน้าจอดูนะคะ แล้วเราลองดูนะคะ ว่ามีข้อความขึ้นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ วันจันทร์ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ อ่าแต่ก็แล้วแต่นะคะว่าจะฟังและเข้าใจหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นซับไตเติลนั่นเองนะคะ เป็นการเปิดคำบรรยายถ้า ถ้าเราไม่ได้ฟังแล้วก็ปิดไปก็ได้ค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นการตั้งค่า การตั้งค่าตัวนี้ค่ะ ก็คือการตั้งค่าของกล้องแล้วก็ไมค์นะคะ เผื่อว่าเราอยากจะเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนไมค์กันนะคะ ใช้เสียงจากโทรศัพท์ค่ะ การใช้เสียงจากโทรศัพท์ตอนนี้เป็นฟีเจอร์ที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโปรแกรม ไม่มีอะไรเลย มีแต่โทรศัพท์ธรรมดาเลยค่ะ สามจี ธรรมดา สองจี ธรรมดาเลยเนี่ย เราก็สามารถโทรไปเพื่อเข้ามาที่ห้องประชุมนี้ได้ ตอนนี้จะโทรเข้าไปที่ประเทศเดียวคือประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ อินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราตอนนี้เนาะ รายงานปัญหารายงานการละเมิดและความช่วยเหลืออื่นๆค่ะ ที่เราสามารถจะคลิกเข้าไปแล้วก็รายงานผลได้ อันนี้นะคะก็เป็นคร่าวๆนะคะในการสร้างห้อง การเชิญผู้เรียนนะคะอ่าอีกนิดนึงค่ะก่อนที่เราจะไปจาก อี พี นี้กันนะคะ ลิงก์ด้านบนนี้สามารถก๊อปไปให้นักเรียน คัดลอกไปให้นักเรียนได้ไหมเพื่อเป็นการเชิญได้เหมือนกันค่ะ มันก็จะกระจัดกระจายออกไป แต่จะให้ดีนะคะก็เราอาจจะไม่ได้เข้าด้วยวิธีนี้แต่จะเข้าด้วยวิธีใช้ Google Meet ของ Classroom ก็ได้ เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คืออาจจะเป็นการสร้างห้องแบบ Special ขึ้นมา โดยที่ไม่มี Classroom ก็ได้ หรือการประชุมก็ได้ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แนะนำคร่าวๆค่ะว่าเจ้า Google Meet เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็มีการสร้างห้องยังไง เชิญคนอื่นเข้ามายังไง แล้วก็มีเครื่องมือคร่าวๆยังไงบ้าง สำหรับ อี พี หน้านะคะ จะเป็น อี พี ในเรื่องของการนัดหมายผ่าน Google Calendar ค่ะ ซึ่งจะนัดหมายผู้เรียนอย่างไร โดยผ่านปฏิทินนั่นเองนะคะ เป็นการแจ้งเตือนผ่านอีเมล ยังไงเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ